สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปติดตามสถานการณ์สุดย้อนแย้งจากกัมพูชา เพราะตอนนี้เขามีการรณรงค์ให้เลิกใช้สินค้าไทย หันไปซื้อสินค้ามาเลเซียแทน ถึงจะแพงกว่าก็ยอมจ่าย แต่ที่พีคคือผู้บริโภคมาเลเซียดันแห่มาซื้อสินค้าไทยกันให้ควัก ย้อนกลับไปหน่อย การรณรงค์นี้เริ่มแรงขึ้นหลังชายแดนไทยกัมพูชาเกิดตึงเครียด ถึงขั้นต้องให้มาเลเซียมาเป็นกาวใจช่วยหยุดยิง แต่แม้จะเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ย การค้ากับไทยก็โดนหางเลขแบบเต็มๆ หอการค้ามาเลเซียในกัมพูชาก็รีบถือโอกาสนี้ปักหมุด หวังจะตีตลาด แต่ปัญหาใหญ่ก็คือสินค้ามาเลเซียแพงกว่าไทยกับเวียดนามหลายขุม เพราะค่าขนส่งภาษีบวกเพียบ แล้วคำถามคือทำไมกัมพูชาถึงเลือกโปรโมทของแพงกว่าล่ะ ทั้งที่ของไทยถูกกว่า เข้าถึงง่ายกว่า ความย้อนแย้งมันมาอีกดอก กัมพูชาโหมเลิกใช้ของไทย แต่ชาวมาเลกลับตรงกันข้ามเลย มีรายงานว่าคนมาเลแห่กันข้ามแดนลงหาดใหญ่ ซื้อของไทยกันคึกคัก ทั้งอาหารทั้งของกิน แถมยังปลื้มในรสชาติกับความหลากหลายของสินค้าฮาลาลที่ตอบโจทย์มุสลิมมาเลเซียสุดๆ พูดง่ายๆก็คือสินค้าไทยยังคงเป็นขวัญใจตลาดต่างประเทศ เพราะคุณภาพกับรสชาติคือชนะขาด แต่เรื่องกลับพลิกหนักกว่าเดิมอีก เมื่อมีการจับได้ว่าสินค้าบางอย่างที่ขายในกัมพูชา ติดป้ายว่าผลิตในมาเลเซีย แต่จริงๆ คือ Made in Thailand แท้ๆ แถมบาร์โค้ดขึ้นด้วยเลข แปดห้าห้า ที่เป็นรหัสประเทศไทยแบบโป๊ะแตก เรื่องนี้ทำกัมพูชาเดือดปุดๆ ถึงขั้นยื่นคำร้องไปหามาเลเซีย ให้ส่งออกแค่สินค้าที่ผลิตในประเทศจริง ๆ เท่านั้น ซึ่งฝั่งมาเลเซียก็ยอมรับปัญหา แต่ดันตอบกลับแรงว่า ถ้าจะให้ขายแต่ของ Made in มาเลเซียจริง ๆ ราคามันก็จะแพงกว่าเดิมอีกนะสิ สรุปง่ายๆก็คือ สินค้าไทยยังคงได้เปรียบทั้งราคาและคุณภาพ สถานการณ์นี้เลยเหมือนโดนตบหน้าแรงๆใส่กัมพูชา เพราะในขณะที่รัฐบาลตัวเองรณรงค์ให้เลิกใช้ของไทย คนมาเลกลับวิ่งหาสินค้าไทยไม่หยุด นี่คือบทพิสูจน์เลยว่า คุณภาพและราคาที่เหมาะสม คือปัจจัยจริงที่ทำให้สินค้าไทยยังคงครองใจผู้บริโภคในภูมิภาค เราคงต้องติดตามต่อไปว่าการรณรงค์ของกัมพูชาจะ work จริงไหม หรือสุดท้ายสินค้าไทยจะยิ่งฮอตกว่าเดิมในตลาดต่างประเทศ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ